พี่น้องบอดซันบอดแพรวหวานค่ะพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลย สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ ลงบ่อยๆไม่ได้โชว์ แค่อวดแฟนครับซันพี่น้อง บอดซันเราบอกว่าลงภาพดูๆบ่ได้โชว์เด้อแต่ว่าอวดแฟน โอ้ยพี่น้องหวานแหววน่ารักที่สุดเลย พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามากดไลค์ยายนุ้ยก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังนะพี่น้อง บอดแพรวว่าก็มาคอมเมนต์เขิน โอ้ยตาหักแต่พี่น้อง แล้วบอกว่าเขินน้องแพรวสวยมากจ้าลูก น้องซันก็หล่อสุดสมกันดังกิ่งทองใบหยกจ้า ลูกแม่ขอให้น้อง ให้ลูกทั้งสองจงรักกันครองชีวิตคู่ตราบนานเท่านานนะคะ ลูกรักทั้งสองคนจ้าปาดพี่น้องสวยหล่อตาหักกักพี่น้อง สวยหล่อน่ารักที่สุดเลยทำถูกแล้วค่ะ แฟนน่ารักมากๆค่ะ หวานมากวันนี้ สุดปังพี่น้องจ้าเพิ่นไปรายการคุยแซบโชว์แบบกระแสดีสุดยอดเลยพี่น้องดีใจกับบอสแพรวบอสซัน คนมีแฟนก็แบบนี้ละเนาะน่ารักที่สุดเลย สวยมากแล้วก็หล่อเหมาะสมกันมากอย่างเก่งทองใบหยกน่ารักที่สุดเลยค่ะ จะทำถูกที่สุดแล้วครับปากลาครับได้แฟนสวยมากครับเนาะพี่น้องสวยหล่อเหมาะสมกันค่ะโอ้ยเนาะน่ารักชอบชอบลงมารัวๆเลยครับ สวยหล่อที่สุดเลยค่ะเนาะพี่น้องโอ้ยแฟนสวยเหมาะสมเป็นคู่สร้างคู่สม อวดได้เลยค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะเนาะพี่น้อง บอดสันก็หล่อหล่อบอดแผวก็สวยสวยพี่น้อง สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ น่ารักรักแพรวซันค่ะ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ รักมากมาย แฟนสวยเหมาะสมคู่สร้างคู่สมที่สุดเลยค่ะ อวดบ่อยๆเลยค่ะ น่ารักเนาะพี่น้องสวยหล่อเหมาะสมกันค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็ยิ้มตามมีความสุขนำเพิ่นพี่น้องจ้าเพิ่นตอบคอมเมนต์ได้สุดยอดค่ะพี่น้อง สวยหล่อน่ารักที่สุดเลย คนมีแฟนก็อวดแฟน ทั้งสวยทั้งหล่ออวดโลดแฟนผมเองเนาะพี่น้องแม่นอีหลีหั่นล่ะแฟนผมเองอวดเลยค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันมาก แฟนบักลาสวยเก่งความสามารถหาตัวจับยากมากๆ ก็ต้องอวดเป็นธรรมดาล่ะค่ะแม่นพี่น้อง สวยเก่งออร่าสุดยอดค่ะพี่น้อง สวยงามรูปหล่อจังเลย มีแฟนสวยแฟนเก่ง ก็ต้องอวดหน่อยละครับ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยแม่นพี่น้องจ้าถึงสวยถึงหล่อโอ้ยเหมาะสมกันมีความสุขนำเพิ่นยิ้มตามพี่น้องจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย